ครับแล้วก็ได้แบ่งปันกับความรู้สึกที่เราได้เจอกับบริษัท Miracle Today นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับ ผมนะครับ ให้รู้จักกับบริษัท Miracle Today ผมได้แบ่งปันอย่างนี้ครับ ว่า บริษัทที่เรากำลังนะครับกำลังที่จะก่อตั้งกันขึ้นมา หรือกำลังที่จะ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างกันขึ้นมาพร้อม ๆ กัน นะครับ ผมเปรียบเสมือนให้พี่เขาฟังว่า บริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่เรากำลังถากถางถนนนะครับ เพื่อที่จะให้รถซุปเปอร์คาร์หรือรถที่แบบมีราคาแพงๆนะครับ ก็คือตัวพวกท่านทุกคนนี่แหละครับ ที่เข้ามาอยู่ในถนนเส้นนี้ครับ มาอยู่ในบริษัท Miracle Today นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังเซตทุกอย่างเพื่อที่จะให้ทุกคนที่เข้ามาในอยู่จุดนี้นะครับ ได้เดินทางด้วยความสะดวกสบายนะครับ ด้วยผู้นำทุกท่านนะครับทุกนำ ที่เราจับมือกันเนี่ยครับ เริ่มต้นณวันนี้นะครับ ที่ยังไม่ถึงเดือนเนี่ย นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า100 คนเนี่ยนะครับ ภายในปีหน้านี่แหละครับ ไม่ต่ำกว่าหลักแสนและหลักล้านแน่นอน ขอเพียงแค่ว่าเราจับมือกันนะครับ จับมือกันอย่ากระโดดไปไหน ไม่ว่าดอกไม้ริมทางมันจะสวยแค่ไหน ท่านอย่าไปสนใจครับ เพราะว่าบริษัท Miracle Today เนี่ย เราคิดวิเคราะห์ดีแล้ว แล้วเราปูทางให้ท่านดีแล้ว ถนนเส้นนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini ไม่ ว่าจะเป็น Ferrari ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้นะครับ ผู้นำระดับต้นๆของหลายๆค่ายนะครับกำลังแห่กันเข้ามา เพราะว่าแผนการตลาดของเรามันไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครครับ ผมคนหนึ่งนะครับ อาชีพรับราชการทหาร ผมก็เอาเวลาส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ ที่จะพัฒนาตัวเองทั้งศักยภาพและความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะบอกเล่าต่อว่าบริษัท Miracle Today ดียังไงนะครับ อย่างที่ผมเปรียบเทียบไปเมื่อกี้สักครู่นะครับว่าตอนนี้นะครับ บริษัทไม่ว่าจะเป็น Big Boss Big ใหญ่ ของพี่ณเดชน์ พี่วิสุทธ์ พี่สุอะไรต่างๆนะครับ ผู้นำของเราทุกคนโค้ชแนนซี่ทางออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ทุกคนกำลังทำอะไรบางอย่างให้กับพวกท่านอยู่นะครับ เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือไปบอกกับคนที่เขายังไม่ได้โอกาสแบบนี้ ไม่ได้เจอโอกาสแบบนี้ดีๆ แบบนี้เราไปบอกเขาว่า Miracle Today ให้อะไรกับเขาได้บ้าง ให้อนาคตกับเขาได้ยังไงนะครับ ออกไปบอกเขาแล้วเขาจะมาอยู่ในองค์กรของเรา แล้วก็ไม่อยู่ในบ้านหลังนี้ครับ คนที่เข้ามานะครับ ถ้ารู้แล้วนะครับ รู้แล้วว่ามันดียังไง ให้เขาใส่เกียร์ทันทีครับ ใส่เกียร์ทันทีเลยครับ ถนนเส้นนี้ปูทางให้ท่านใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป้าหมายของท่านก็คือเหยียบรถให้เต็มที่ครับ แล้วสิ้นปีนี้ ว่าไม่ต่ำกว่าหลักแสนและหลักล้านแน่นอนครับขออนุญาตขึ้นไมค์ให้กับพี่สุครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณพลังงานดีๆจากครูไทยด้วยนะคะ กดหัวใจรัวๆให้กับครูไทยด้วยนะคะ ก็วันนี้ท่านก็มาเป็นอีกหนึ่งเสียงที่การันตีว่าวันนี้นะคะ เราต้องขับซุปเปอร์คาร์แล้วก็แบบเหยียบเต็มไมล์เลยนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ ช่วงแรกๆอาจจะมีบ้างค่ะขรุขระแต่ให้เชื่อเหลือเกินว่าอีก3 ปีผ่านไปเราจะบอกเลยว่า ที่นี่ไม่ต้องถึง3 ปีเราแค่ปีเดียวนั่นแหละ เราจะรู้เลยว่าโอ้โหโคตรโชคดีที่เราตัดสินใจณวันนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ไทยมากๆเลยนะคะท่านต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอเชิญนะคะ ผู้นำอีกช่วงสุดท้ายเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ กำลังใจดีๆนะคะ เชิญค่ะ
เชิญใครครับ
เชิญท่านอาจารย์วิสุทธ์เลยค่ะปกติท่านอาจารย์พูดแผนค่ะ วันนี้เชิญ motivate ค่ะ เชิญ